ดูก็รู้ว่าไม่มี เม็ดเสียค่ะ เสร็จหลังจากสะเด็ดน้ำเราก็จะมา บรรจุถุงเพื่อเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ เพราะถั่วงอกเองเนี่ย สามารถเก็บไว้ในใส่ถุงเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานเป็น ข้ามอาทิตย์เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ Waree Life Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำถั่วงอกกินเองกันนะคะ หลังจากแช่ ถั่วงอกกับน้ำร้อนไว้1คืน เราก็จะมา ห่อ คลุมด้วย ผ้ากันนะคะ เนี่ยค่ะตั้งบน อะไรที่กันน้ำหยดไว้ประมาณนี้ แล้วก็ กระดาษทิชชู่ค่ะ ทิชชู่ที่ใช้งานในครัวนะคะ ก็ ทำสัก 3-4 ทบก็ได้ค่ะ อันนี้3ก็เราเอามาจุ่มน้ำ ราดน้ำให้เปียกค่ะ เสร็จแล้วอันนี้เราก็เกลี่ยเกลี่ยนิดนึงค่ะ เกลี่ยให้กระจาย ไม่เกลี่ยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาเองค่ะ ก็เนี่ยค่ะ คุม ใช้กระดาษ 3-4 ทบเนี่ยค่ะ คุมไปสัก 4-5 ชั้น ตอนนี้ได้2ชั้นแล้วเนาะ
ทีนี้
ก็จะทำชั้นที่5นะคะ ชั้นที่5เสร็จก็ คลุมด้วยผ้า ชุบน้ำหมาดๆ ก็คือชุบน้ำแล้วก็บิดน้ำให้สะเด็ดค่ะ แล้วก็ ห่อด้วยถุงดำค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่มีพลาสติกสีดำก็เลยเอาถุงผ้าสีดำมาห่อชั้นหนึ่งก่อนนะคะ ถุงดำนี่ห่อเพื่อเป็นการพรางแสงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ห่อด้วยถุงดำ แสงเข้าได้เนี่ย ต้นถั่วงอกเขาจะสังเคราะห์แสงก็จะออกเป็นใบสีเขียวก็จะไม่อวบขาวนะคะดำเสร็จก็ ห่อถุงพลาสติกอีก1ชั้น เพื่ออันนี้เพื่อ ควบคุมอุณหภูมิให้ข้างในอุ่นค่ะ แล้วก็มัดปากถุง หลังจากห่อเสร็จ คุมห่อด้วยพลาสติกเสร็จก็เอามาตั้ง ข้างบนใกล้ๆกับเครื่องทำความร้อนค่ะ ก็เปิดอุณหภูมิไว้ที่เนี่ยค่ะ เลข2กว่าๆเกือบเลข3เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วระหว่าง2 ครึ่งถึง3นี่ก็ โอเคแล้วค่ะ
ทีนี้ ตอนเย็นเราก็จะมาแกะถุงรดน้ำนะคะนี่ มาเปิดถุงเพื่อระบายความร้อนค่ะ เพื่อลดน้ำแล้วก็ระบายความร้อนแล้วก็เอาไปตั้งที่เดิม รดน้ำแค่วันละ2รอบค่ะเช้าเย็นนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูซิทำเมื่อเช้านี้นะคะ
ที่เราเพิ่ง
นี่ค่ะก็จะเริ่มแตกหน่อแล้ว ทีนี้เราก็จะรดน้ำ เพื่อระบายความร้อน เสร็จแล้วก็ใส่ชามไว้เหมือนเดิม ส่วน กระดาษทิชชู่เราก็จุ่มน้ำใหม่ เพื่อให้เขามีความเปียกแล้วก็เย็นนะคะ แล้วก็ห่อกลับเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ผ่านไป1คืนแล้วถั่วงอกของเราจะเป็น มีปฏิกิริยางอกเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ผ่านไปคืนแรกก็ มีความงอกราก ส่วนที่งอกนี่น่าจะเป็นราก เสร็จแล้วเราก็ ลด เหมือนเดิมค่ะ ลดทั้งตัว เมล็ดถั่วแล้วก็ กระดาษ
นี้
วันนี้ก็ เข้าสู่วันที่ 2 มีความอวบ
เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ
มี ความตั้งนี่ค่ะ กำลังจะตั้ง หน่อแล้วค่ะ ดีงามแล้วนี้เราก็จะ
เพื่อระบายความร้อน
ลดน้ำร้อนค่ะ เราก็จะลดน้ำวันละ2ครั้งนะคะ คือ เช้าค่ะ ตื่นนอนมาก็เนี่ยค่ะ สิ่งแรกที่จะต้องห่วง มาดูแลก็ถั่วงอกนี่ค่ะ แล้วก็ เอากระดาษ ชุบน้ำกลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ทำอย่างนี้ ทุกครั้งที่รดน้ำ ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ทำถั่วงอก แค่ ง่ายๆ ถ้ามีใจรักค่ะ เสร็จแล้วก็คลุมผ้ากลับไปเหมือนเดิม ห่อถุงดำไว้เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้วันนี้เป็นเช้าวันที่3ค่ะ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด ทำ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 มา ทำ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  นี่ค่ะคือดีงามมาก
ทุกคนค่ะ
เพิ่งเช้าวันที่3เองนะคะ เดี๋ยวเราจะ รดน้ำต้นอวบด้วยทุกคนคะ ต้นอวบๆเราก็จะรดน้ำ เพื่อระบายความร้อน นี่ค่ะ ทีนี้ถามตรงนี้เนี่ยเราสามารถหยุด ล้างทำความสะอาดแล้วเก็บไว้ ใส่ตู้เย็นใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะณวันนี้ณตอนนี้นะคะ ต้นก็อวบ พอประมาณแล้ว นี่ค่ะยาวแค่นี้แล้วไม่ต้องไปต่อแล้วนะคะผอมลงยาวกว่านี้แต่จะผอมค่ะนี่กำลังดีค่ะเพราะฉะนั้น
คือต้นจะผอม
เราจะล้างทำความสะอาดแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ คือ ดูก็รู้ว่าไม่มี เม็ดเสียค่ะ เพราะว่าไม่มีที่ตกตะกอนนอนก้นนี่ถั่วแค่สองกำมือน้อยๆค่ะไม่อยากเพาะเยอะเพราะว่ากินไม่ทัน สรุปว่าเราใช้เวลาเพาะ แค่3คืนกับ2วันนะคะไม่นับรวมวันที่แช่เมล็ดนะคะแช่เมล็ดไว้1คืนแล้วก็เช้ามาก็ส่ง เมล็ดใส่ตะแกรง แล้วก็ใช้คุมความชื้นอย่างที่เห็นนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นวันละ2ครั้งระบายความร้อน แล้วนี่ก็เป็นวันที่3ซึ่งยังไม่เต็มวันเพิ่งจะเริ่มวันที่3ไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะ แต่ว่าถั่วงอกของเรา ต้นยาวแล้วก็โตพอที่จะ กำลังดีอะค่ะไม่ยาวเกินแล้วก็ไม่แก่กำลังอวบๆ เก็บเปลือกออกค่ะ ทีนี้ก่อนจะเก็บใส่ถุงก็จะล้างผ่านน้ำ อีกค่ะเพื่อให้สะอาดดี เพาะกินเองง่ายๆไร้สารฟอกขาวค่ะแค่นี้ก็ขาวไม่รู้จะขาวยังไงแล้วเนาะ ขาวกว่านี้ก็ อะไรดีอะ ขาวตัวนี้ก็ ปุยนุ่นแล้วไหม แค่นี้เราก็ได้ถั่วงอก อวบๆกรอบๆขาวๆตามขั้นตอนที่เล่าไปทั้งหมดอะค่ะวันนี้ก็
ง่ายๆเลย
พอแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ